เออ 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 เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย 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 ยกมือขึ้นซะ แกถูกจับแล้ว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย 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 เจ้าหนูมันเกิดอะไรขึ้นเหรอ ผมก็ไม่รู้สิครับ หลังจากแสงสีเหลืองๆนั้นโผล่มา พี่ด็อกเตอร์ก็กลายเป็นคนแก่แล้วก็กลับมาเป็นร่างรูปหล่อแล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับ โอเค คือเจอละ แสดงว่าการ regeneration มัน โอ้โห แสดงว่าการ regeneration ล้มเหลว มันซ่อมฟื้นฟูร่างกายให้ แต่ว่ามัน มันไม่ได้แบบว่า มัน โอ้โห มันล้มเหลวตรงที่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนหน้าให้แล้วก็ระเบิดที่นี่เป็นเป็นจุนเลยเนี่ย โอ้โห นี่หมุนดูเลยอะเฮ้ย ยกมือขึ้นแล้วมากับพวกเราซะดีๆ ฉันไม่เหมาะไม่ฉันไม่ยอมไปกับพวกแกหรอกนะ หรืออยากโดนยิงอีก คราวนี้แกไม่ได้ใส่ชุดเกราะมาด้วยนะ เออจริงด้วย สวยแล้วไง เอิมก็ได้ก็ได้อ่าอ่าอ่า อืม ดีมาก โอเค ตามพวกเรามาเลย อืมก็ได้ครับ อืมเอาเจ้าหนู เจ้าหนูมาด้วยสิ ครับอืม อืม เดินระวังไฟหน่อยนะเจ้าหนู ครับ เฮ้ย เดินเร็วๆหน่อยสิ ครับ ครับ อืม พี่ครับที่นี่มันที่ไหนอ๋อครับ อืมถามได้ถูกเวลามากเลย เออนี่มันโกดังของเก่าของพี่ไงที่พี่จับหนูมาวางไว้สักแห่งหนึ่งเลยเนี่ย พี่จับไม่ได้แล้วโอ๊ยโอ๊ย เออก็เอาเป็นว่าแถวๆเนี้ยอ่ะแถวๆเออนี่ มั้งนะ อ่าแล้ว เออแล้วเราจะออกจากที่นี่ยังไงดีเนี่ย นั่นสิครับอืม โอเค หวังว่าคนข้างนอกเขาจะไม่ได้มองเรานะ โอเค ชึบอืม โอ้โห ดีนะแล้วก็น้ำไม่ไหลนะอู้หน้าชนก้อนหินเลยนะอุ้ยอ่ะ เอาอีกทียึบ โอ้ยโอ้ย เจ็บ โอ้ย ไปไหนไม่ได้เลยเฮ้ย โอ้ย ทำไงดีเนี่ย เฮ้ย ไอ้ นาฬิกานาเล็ก นาฬิกาดาเล็กก็ โอ้ โหนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยต้องบ่ายสองกว่าเนี่ยโอ้โห ฮึบ ทำไงดีเนี่ยโอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน อืม เดี๋ยวเรามาเฮ้ย เดี๋ยวก่อนแล้ว เจ้าหนู ว่าไงครับ เรามาเล่นเกมหาของกันไหม อืมเล่นเกมหาของอะไรอะครับ คือเราจะต้องช่วยกันหาของที่มีประโยชน์ที่แบบว่าสามารถพาเราออกจากที่นี่ได้โดยไม่ให้ทหารเห็นโอเคปะ อืมเกมน่าสนุกเหลือเกิน โอเค นับพอพี่นับถึงห้าเราต่างคนต่างก็แยกย้ายเข้าไปหาของในห้องนี้โอเคปะ โอเคครับโอเค หนึ่ง สอง สามสี่ห้าเริ่ม มันจะมีอะไรอยู่แถวนี้ไหมเนี่ย <laughs> กลัวแพ้มากเลยฮึบ ชึบอ่ามันต้องมีอะไรแถวนี้ แถวนี้มันมีอะไรอื้อนี่มันกล้องนี่นะเฮ้ยบัดดีเออเห็นเราหมดเลยใช่ไหม เห็นเห็นเราหมดเลยใช่ไหมใช่แล้วเออ เออเข้าใจแล้วมันเห็นเราอืมเฮ้ยอย่ามามองดิเฮ้ยเราไป นี่เราต้องการความส่วนตัวอยู่ในคุกนะเฮ้ยโอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้โอ้ไปแล้ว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  อืมดีมากอืม โอเคหวังว่าจะไม่มีใครดูกล้องนี่อยู่นะเออไหนดูใต้กล้องดิมันมีอะไรบ้างชึบชึบชึบอ่าเฮ้ยของเจ๋งอะเฮ้ย อย่าบอกนะว่าพี่เจอสิ่งของที่มีประโยชน์เลย <laughs> ในสุดท้ายผมก็ไม่มีประโยชน์ <laughs> มีประโยชน์อะไร พี่ไม่ได้เจออะไรที่มีประโยชน์เลยเนี่ยดู เนี่ยดูดิ เนี่ยไม่มีประโยชน์เลยเออ แล้วไอเนี่ย เออเอออันนี้มีประโยชน์สุดๆเลยเออเนี่ยเจ๋งปะล่ะเจ๋งปะล่ะเออเออ อืมติงตองปะเนี่ยครับพี่ รู้ได้ไงอะ ว่าพี่ติงตอง สอบตกตั้งกี่วิชาเนี่ยครับพี่ อืมหลายวิชาอยู่อะพี่จำไม่ได้แล้วล่ะสอบตกอยู่หลายวิชาพี่จำไม่ได้ละโอ้ อืมไอของไออันเนี้ยไม่มีค่าอะไรเลยเนี่ยเออใครมาวางอะไรอยู่แถวเนี้ยเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยไม่ไม่มีค่าอะไรเลยเนี่ยเออไอไอที่อยู่บนหัวเราเนี่ยมีค่ามากกว่าเยอะเออ เอ๊แล้วมันแล้วมันระเบิดเวลานะครับอ้าวไม่บอกอุ้ยบอกตั้งนาน กว่าจะมาบอกเนี่ยอุ้ยถ้าเกิดบอกแต่แรกก็จบแล้วโอ้โห เออโอ้โหโอ้อย่าร้องอย่าร้องอ่าอ่าอย่าร้องนะอย่าร้องนะโอ้โอ้ อืมสุดท้ายหนูก็ไม่มีประโยชน์ โอ้ยโอ้ยช่างเหอะอ่า ระเบิดเวลามันทำไงอ่ะหนึ่งเลยครับก็คือวางตรงไหนก็ได้ครับที่อยากให้ระเบิด ก็ งั้นวางตรงนี้แล้วกันเฮ้ยอย่าโอ้เอาหน้าพูดเล่นพูดเล่น แถวนี้แล้วกันเอิมอืม อ่ะพี่วางระเบิดแล้วแล้วไงต่อ อืม พี่ผมก็ไม่เคยเชี่ยวชาญเท่าไหร่นะครับอืม แต่ถ้าดูจากลักษณะแล้วเราควรจะต่อยมันนะครับ ไม่อ่ะ พี่พี่เรียนพี่เรียนเรื่องเรื่องนี้มาดีเขาบอกว่าให้โล โอ้โห รวดเร็วทันใจเว้ย อืม เอ่อขอร้องละ ขอจริงๆนะ อย่าเรียกพวกมาเพิ่มได้ไหมขอร้อง ไม่ได้เพราะพวกแกเป็นนักโทษพวกแกแหกคุกพวกแกจะต้องถูกจำคุกและถูกประหารมั้ง เออเอาสิยิงเข้ามาเลยคราวนี้ฉันไม่กลัวหรอกนะถึงฉันไม่ได้ใส่ชุดเกราะกันกระสุนเอา ลืมไปว่าไม่ได้ใส่นานแล้ว อืออยากให้ยิงใช่ไหมได้ เออได้แกจะยิงฉันก็ได้ แต่อย่ายิงเด็กคนนี้เด็ดขาดเข้าใจไหมอย่ายิงเด็กคนนี้เด็ดขาดชีวิตของเขามีค่ามากกว่าชีวิตฉันอีกพวกแกจะฆ่าฉันจะยิงฉันจะแทงฉันจะฆ่าฉัน ฆ่าฉันแทนแต่อย่ามาฆ่าเด็กคนนี้เด็ดขาดอืม เป็นเป็นคนไม่เลเป็นคนไม่ดีและแถมยังห่วงชีวิต เอิม จะพูดอะไรเนี่ยผมงงกับคำพูดของพี่มากเลยเอาบอกง่ายๆนะ แกนี่ไม่ดีแกไม่ห่วงชีวิตของแกเองเลยใช่ไหม ใช่ ผมไม่ห่วงชีวิตของผมเลย เสียงสูงนะเรา ใช่ครับ ผมไม่ห่วงชีวิตตัวเองเลย ชีวิตเขามีค่ามากกว่าผม นะครับอือหือเสียงสูงมากกว่าตัวมันอีกเนี่ย เออคงจะรู้ครับว่าคำว่าเสียงสูงของผมหมายความว่าไงอ่ะ เออ ก็รู้อยู่อ่ะโอ้ แล้วพวกแกจะหนีไปไหนได้ล่ะเอิมอย่างน้อยก็อย่ายิงเด็กคนนี้แล้วกัน เด็กคนนี้มีค่ามากกว่าชีวิตฉันอีกนะเออไอ้เรื่องนั้นน่ะรู้แล้ว เจ้าหนูรีบหนีไปซะ เดี๋ยวพี่ให้สัญญาณนะเดี๋ยวพอพี่ให้นับหนึ่งถึงสาม น้องรีบหนีไปนะ แล้วพี่อ่ะ แล้วพี่อ่ะพี่จะทำยังไงอ่ะครับ ก็เดี๋ยวเรื่องนี้พี่จัดการเอง แต่น้องต้องหนีไปซะ เฮ้ยพึมพำอะไรกันอยู่สองคนอ่ะ เออไม่สนละทุกคนเตรียมอาวุธยิง อืม นับเดี๋ยวพี่จะนับหนึ่งถึงสามนะ หนึ่ง สอง